สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงต้นมะเขือต้นมะเขือที่ปลูกเอาไว้กำลังออกดอกเลยนะคะปลูกเอาไว้ สวนหลังบ้านเล็กๆนะคะหรือหน้าบ้านของเราเราปลูกเอาไว้เก็บกินเองนะคะ ยายปังก็จะพามาบำรุงให้มะเขือของเรานะคะ ติดดอกติดผลดอกไม่ร่วง เนี่ยค่ะเก็บกินไม่ทันเลยนะคะอันนี้ก็เก็บกินหลายรอบแล้วลูกโตกรอบอร่อยด้วยนะคะมะเขือที่ปลูกเอาไว้นะคะ ที่ยายปานใช้บำรุงมะเขือนะคะเราจะไปดูกันเลยค่ะ ยายปานก็เตรียมน้ำไว้ห้าลิตรนะคะยายปานก็จะใช้สองอย่างนี้จะมีนมรสจืดนะคะแล้วก็ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเราจะมาดูวิธีการทำพร้อมๆกันเลย ในนมรสจืดของเราก็จะมีแคลเซียมนะคะมีสารอาหารมากมายเลย
ทำให้พืช
ผักของเราเร่งโตเร่งเขียวเร่งงามลำต้นแข็งแรงนะคะแล้วก็บำรุงดินด้วยค่ะ เราก็จะมาเอานมรสจืดของเราใส่หกช้อนโต๊ะนะคะกับน้ำห้าลิตรเนี่ยค่ะ กล่องหนึ่งนะคะใช้ได้หลายครั้งเลยนะคะ ยายปังก็จะเอาเทใส่ นะคะยายปังไม่ได้เอาช้อนมาค่ะกะเอานะคะเกินขาดก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราจะต้องใช้รถบ่อยๆอยู่แล้ว อาทิตย์หนึ่งนะคะยายปังก็จะใช้รถสองครั้งค่ะ เนี่ยค่ะกะเอาเนาะ ต่อมายายปังก็จะใช้ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชผักของเรานะคะติดดอกติดผล ยายปังก็จะเอาใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะยายปังก็กะเอาเหมือนกันค่ะยายปังก็จะเอา ถุงที่ใกล้จะหมดใส่ให้หมดเลยนะคะก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพอดีเลยนะคะเนี่ยค่ะ ยายปังก็จะเอาเท ลงไปในถังเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาคนให้ผงชูรสกับนมนะคะละลายให้ดี นะคะ ละลายดีแล้วนะคะ เราจะเทราดรถก็ได้ค่ะ หรือท่านผู้ชมมีที่ฉีดพ่นนะคะ ก็ใช้ที่ฉีดพ่นได้เหมือนกัน นะคะ เราก็จะไปรดมะเขือของเราเลย นะคะยายปางก็จะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละสองครั้งค่ะ มะเขือกำลังเจริญเติบโตแบบนี้นะคะ กำลังออกดอกแบบนี้ใช้รดได้เลย ติดดอกติดลูกให้เรากินตลอดเลยนะคะ หมดแล้วเราก็มาผสมใหม่นะคะ แล้วเราก็ไปรดได้เลย นะคะมะเขือต้นนี้นะคะยายปางก็ใช้รดประจำเนาะ ลูกของเขานะคะจะกรอบมากเลยแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบกระเพรานะคะ เร่งโตเร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดีเลยค่ะ บำรุงพืชผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้เก็บกินเองนะคะ บำรุงกันง่ายๆนะคะ ทำให้เร่งโตเร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดีเลยค่ะ ส่วนมะเขือนะคะ ติดดอกให้เรากินตลอดเลย ดอกไม่ร่วงนะคะ แล้วก็มีรสชาติดีกรอบอร่อยด้วยค่ะ หวาน ท่านผู้ชมก็ลองไปบำรุงดูนะคะ พืชผักสวนครัวที่เราปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกอยู่ในกระถางสวนเล็กๆหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ